พระกิตติคุณยอห์นในวิดีโอตอนแรกเราได้เห็นว่ายอห์นเขียนพระกิตติคุณนี้เพื่อเสนอว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยา พระบุตรของพระเจ้า พระวาทะของพระเจ้าที่มาเป็นมนุษย์ และการสถิตอันทรงสิริของพระเจ้า ผู้เสด็จมาเพื่อสำแดงว่าแท้จริงพระเจ้าทรงเป็นเช่นไร จากนั้นเราเห็นถึงวิธีซึ่งยอห์นได้ออกแบบพระกิตติคุณครึ่งแรกเพื่อพิสูจน์คำกล่าวอ้างเหล่านี้ พระเยซูทรงทำหมายสำคัญอันอัศจรรย์มากมาย และทรงอ้างอย่างใหญ่โตว่าทรงเป็นสิ่งที่ประวัติศาสตร์ทั้งปวงของอิสราเอลชี้ถึง และทั้งหมดนี้ทำให้เกิดความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามเหล่าผู้นำอิสราเอลไม่เชื่อคำกล่าวอ้างทั้งหลายของพระเยซู ความขัดแย้งนี้มาถึงจุดเดือดเมื่อพระเยซูทรงยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อลาซารัสสหายของพระองค์ การที่พระเยซูไปใกล้เยรูซาเล็มเพื่อทำให้ลาซารัสคืนชีพ เท่ากับรนไปหาที่เอง และเมื่อแผนสังหารพระเยซูได้เริ่มขึ้น เราก็มาถึงครึ่งหลังของพระกิตติคุณ ช่วงแรกจุดเน้นอยู่ที่คืนสุดท้ายของพระเยซู และพระดำรัสสุดท้ายเพื่อเตรียมพวกเหล่าสาวกให้พร้อมรับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่กำลังจะมาถึง ในอาหารมื้อสุดท้าย พระเยซูทรงทำสิ่งที่น่าตกใจ พระเยซูทำหน้าที่ของทาสด้วยการคุกเข่าลงล้างเท้าแสนสกปรกของสาวก ตามวัฒนธรรมยิว รับบีผู้สูงสักกว่าจะไม่ทำเช่นนี้ต่อลูกศิษย์ของตน และพระเยซูตรัสว่านี่เป็นสัญลักษณ์ถึงเป้าหมายชีวิตของพระองค์ เพื่อสำแดงพระลักษณะแท้จริงของพระเจ้า ในฐานะผู้ที่รักจนยอมสละตนเอง และยังเป็นสัญลักษณ์ถึงสิ่งที่พระเยซูจะทรงทำคือการมาเป็นผู้รับใช้และสละชีวิตของพระองค์เพื่อไถ่บาปของโลกนี้ การกระทำนี้เองนำไปสู่พระมหาบัญญัติให้บรรดาสาวกของพระองค์ พวกเขาจะต้องทำตามพระองค์ โดยการรักซึ่งกันและกัน เหมือนกับที่พระองค์ทรงรักเขา ความรักด้วยใจกว้างขวางที่สำแดงออกด้วยการกระทำจะต้องเป็นเครื่องหมายประจำตัวเหล่าสาวกของพระเยซู นี่จะเป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าพระเยซูคือผู้ใด ซึ่งจะสื่อให้เห็นด้วยว่าพระเจ้าคือผู้ใด จากตรงนี้พระเยซูตรัสยาวมากและสรุปด้วยการอธิษฐาน คุณจะเห็นว่าเนื้อหาทั้งหมดประสานเป็นเรื่องเดียวกันด้วยการย้ำประเด็นสำคัญบางด้าน พระเยซูตรัสเสมอว่าพระองค์กำลังจะจากไป และนี่ทำให้เหล่าสาวกเศร้าใจ แต่พระองค์ตรัสว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะหมายความว่าพระองค์จะได้ส่งพระวิญญาณผู้ซึ่งจะเป็นองค์ที่ปรึกษา ในฐานะมนุษย์ พระเยซูทรงอยู่ในที่เดียวในแต่ละช่วงเวลา แต่พระวิญญาณทรงเป็นการสถิตอยู่ของพระเยซู ซึ่งสามารถอยู่ได้ทุกหนทุกแห่งในทุกเวลา พระเยซูตรัสว่าพระวิญญาณจะทรงทำหลายๆสิ่ง ดังนั้นให้จำไว้สำหรับยอห์นเอกลักษณ์แห่งเทวสภาพของพระเจ้าเที่ยงแท้ ประกอบด้วยความรักผูกพันเป็นหนึ่งอันเดียวกันระหว่างพระบิดาและพระบุตร พระเยซูตรัสว่าพระวิญญาณทรงเป็นการสถิตอยู่ด้วยรักของพระองค์ที่จะมาเพื่อประทับในคนของพระองค์และนำพาพวกเขาเข้าไปสู่ความรักระหว่างพระบิดาและพระบุตร และพระเยซูยังตรัสว่าสาวกของพระองค์คือคนเหล่านั้นที่เข้าสนิทหรือดำรงอยู่ในความรักเบื้องบนนั้นเหมือนแขนงติดอยู่กับเถาองุ่น พระองค์ทรงอธิบายตรงนี้ว่าความรักของพระเจ้าที่ทรงให้แต่ละคนสามารถจะซึมซาบอยู่ในชีวิตให้การบำบัดรักษาทำให้เปลี่ยนแปลงและทำให้กลายเป็นคนใหม่ และยังมีอีกมากพระวิญญาณยังทรงเสริมกำลังให้กับสาวกของพระเยซูเพื่อสานต่อพันธกิจของพระองค์ในโลกนี้ต่อไป และเพื่อให้พระบัญชายิ่งใหญ่ที่ว่าจงรักซึ่งกันและกันเป็นจริงผ่านการปรนนิบัติรับใช้อย่างทุ่มสุดตัว แต่พระเยซูยังตรัสด้วยว่าราชกิจของพระองค์ก็ยังหมายถึงการเป็นพยานถึงความจริง การเปิดโปงและการจัดการกับวิถีบาปที่เห็นแก่ตัวซึ่งมนุษย์เราทำต่อกันและกันและการประกาศว่าในพระเยซูพระเจ้าทรงช่วยโลกให้รอดผ่านทางพระเยซูเพราะพระเจ้าทรงรักพระเยซู พระองค์ทรงเปิดหนทางใหม่ในการเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในที่สุดพระเยซูทรงทำนายว่าจะมีการต่อต้านเหมือนอย่างที่ผู้นำยิวปฏิเสธพระองค์ดังนั้นสาวกของพระองค์ก็จะถูกข่มเหง แต่พระองค์ทรงบอกพวกเขาไม่ให้กลัวเพราะพระองค์ทรงชนะแล้วพระองค์ได้ชัยชนะเหนือโลกแล้วพระองค์ทรงหมายถึงอะไรเมื่อพูดถึงชัยชนะ พระองค์ไม่ได้อธิบายแต่นี่นำเรามาถึงตอนสุดท้ายของพระกิตติคุณเมื่อยอห์นแสดงให้เราเห็นว่าชัยชนะแบบพระเยซูนั้นเป็นอย่างไรผู้นำยิวส่งทหารมาหาพระเยซูและสาวกเพื่อจับกุมพระองค์และเมื่อทหารถามว่าใครเป็นพระเยซูพระองค์ตรัสว่าเราเป็น พวกเขาก็ผงะไปทันทีตรงนี้เป็นส่วนที่ยอห์นทำได้ยอดมากถ้อยคำนี้เป็นบทสรุปของเหตุการณ์2ชุดชุดละ7เหตุการณ์ที่พระเยซูทรงใช้คำเดียวกันนี้ในเหตุการณ์เหล่านั้นและถ้อยคำนี้ได้เน้นถึงหนึ่งในคำกล่าวอ้างที่ยอห์นมีเกี่ยวกับพระเยซู คำว่าเราเป็นในภาษากรีกว่าเอโกเอมีคำกรีกนี้เป็นการแปลพระนามแห่งพันธสัญญาของพระเจ้าในภาษาฮีบรูซึ่งได้สำแดงแก่โมเสสในอพยพบทที่3และพระนามนี้ได้ถูกพูดถึงหลายครั้งในพระธรรมอิสยาห์ และยอห์นได้วางเหตุการณ์ทั้ง7ในเรื่องของเขาอย่างลงตัวเมื่อใดที่พระเยซูตรัสว่าเราเป็นก็จะมีคำกล่าวอ้างที่น่าประหลาดใจตามมาเสมอ เราเป็นอาหารแห่งชีวิตเราเป็นแสงสว่างของโลกเราเป็นประตูของแกะเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเราเป็นการคืนชีพเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเราเป็นเถาองุ่นแท้และยอห์นยังได้วางเรื่องอีก7เรื่องที่เมื่อถึงจุดสำคัญ พระเยซูก็จะตรัสว่าเราเป็นอันเป็นการสะท้อนถึงพระนามของพระเจ้า ดังนั้นการใช้คำนี้เมื่อพระเยซูกำลังถูกจับกุมจึงเป็นสุดยอดความย้อนแย้งเพราะพระเยซูทรงสำแดงถึงพระนามของพระเจ้ารวมถึงฤทธิอำนาจและชัยชนะในจุดเดียวกันกับที่พระองค์ได้สละชีวิตของพระองค์ หลังจากนี้พระเยซูถูกนำไปสอบสวนเพราะพระองค์ทรงอ้างว่าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและกษัตริย์แห่งอิสราเอล ครั้งแรกต่อหน้ามหาปุโรหิต จากนั้นก็ต่อหน้าผู้ว่าการจากโรมคือปีลาต ปีลาตจำเป็นต้องเอาจริงกับทุกคนที่ถูกจับในข้อหาว่าอ้างตนเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล พระเยซูตรัสกับปีลาตว่าอาณาจักรของเราไม่ใช่เป็นของโลกนี้ หมายความว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์และอาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรเพื่อโลก แต่มีระบบค่านิยมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะมีการให้นิยามใหม่ถึงความหมายของอำนาจและความยิ่งใหญ่แบบที่ไม่ได้มาจากโลกนี้เลย แต่คำนิยามนี้มาจากพระลักษณะของพระเจ้า ซึ่งพระเยซูได้เปิดเผยผ่านอาณาจักรที่กลับตาลปัตรของพระองค์ โดยมีไม้กางเขนเป็นป้ายสัญลักษณ์ ไม้กางเขนเป็นที่ซึ่งองค์กษัตริย์ที่แท้จริงของโลกได้ชนะบาปและความชั่วร้าย โดยการยอมให้มันชนะพระองค์ พระเยซูทรงชนะโลกโดยการกระทำจากความรักที่เสียสละ หลังจากนี้พระศพของพระเยซูถูกเก็บในอุโมงค์ที่ถูกปิดผนึกไว้ในตอนนั้น เช้ามืดวันแรกของสัปดาห์ มารีและจากนั้นสาวกคนอื่นๆพบว่าอุโมงค์ได้ถูกเปิดออกอย่างประหลาดและข้างในว่างเปล่า ทันใดนั้นเอง มารีได้พบพระเยซูพระองค์คืนชีพจากความตาย การเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูได้เชื่อมโยงกลับไปที่รูปแบบ7ประการอีกชุดในพระกิตติคุณยอห์น โดยย้อนกลับไปถึงงานเลี้ยงฉลองสมรสที่หมู่บ้านคานา เมื่อพระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่น ยอห์นบอกเราว่านั่นเป็นหมายสำคัญอย่างแรก และเขาก็ได้ให้เราเห็นหมายสำคัญที่2ในการรักษาเด็กชายป่วยในบทที่4 หลังจากนั้นยอห์นก็ปล่อยให้เรานับไปเอง และถ้าหากคุณนับจริงๆจะสังเกตว่าหมายสำคัญที่6คือการทำให้ลาซารัสคืนชีพออกมาจากอุโมงค์เก็บศพ สิ่งที่พระเยซูทำนี้แลกด้วยชีวิตของพระองค์เลยทีเดียว ดังนั้นหมายสำคัญทั้งหมดชี้ไปที่หมายสำคัญครั้งที่7นี้ ซึ่งเป็นสุดยอดหมายสำคัญของเรื่องคือการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูเอง นี่เป็นการพิสูจน์คำอ้างของพระเยซูที่ว่าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ทรงเป็นผู้ลิขิตชีวิต ความรักของพระองค์ได้มีชัยชนะเหนือความตาย หลังจากอุโมงค์ว่างเปล่า พระเยซูทรงไปพบกับสาวกทั้งปวง และพระองค์ทรงมอบภารกิจให้พวกเขาด้วยการส่งพระวิญญาณมา ตามที่ทรงสัญญาเพื่อว่าพวกเขาจะได้สืบต่อพันธกิจของพระองค์จากพระบิดา หลังจากนี้พระกิตติคุณก็มาถึงบทส่งท้าย ซึ่งบอกถึงพันธกิจที่สาวกของพระเยซูจะต้องทำต่อไปในโลกนี้ พวกเขาส่วนหนึ่งกลับไปหาปลา แต่จับอะไรไม่ได้เลย แล้วพระเยซูจึงไปพบพวกเขาริมทะเล ตอนแรกพวกเขาจำพระองค์ไม่ได้ พระองค์บอกให้พวกเขาหย่อนอวนลงไปอีกข้างของเรือ เมื่อพวกเขาเชื่อฟังก็จับปลาได้มากมาย ตอนนั้นเองพวกเขาจึงจำได้ว่านั่นคือพระเยซูเอง ตอนนี้ยอห์นได้ให้ภาพของการเป็นสาวกพระเยซู สาวกของพระองค์จะเกิดผลมากที่สุดในโลก ไม่ใช่เมื่อพวกเขาจดจ่อที่ภารกิจเท่านั้น แต่เมื่อพวกเขาฟังเสียงของพระเยซูและเชื่อฟังเมื่อพระองค์ตรัส เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะเห็นพระองค์ทำกิจในชีวิตของพวกเขา หลังจากนี้พระเยซูตรัสกับเปโตรและทรงมอบภารกิจให้เขาในฐานะผู้นำในขบวนการของพระเยซูชี้ให้เห็นว่าวันหนึ่งเขาเองจะต้องสละชีวิตของตนเช่นกัน เพื่อเปรียบเทียบกับเปโตรตอนจบของเรื่องเน้นไปที่ผู้เขียนพระกิตติคุณเล่มนี้นั่นคือสาวกที่พระเยซูทรงรัก เขาต่างจากเปโตรเพราะภารกิจของเขาไม่ใช่การเป็นผู้นำขบวนการของพระเยซูแต่เป็นการใช้ทั้งชีวิตเพื่อเป็นพยานถึงพระเยซู เพื่อว่าคนอื่นจะได้เชื่อในพระองค์ และที่จริงนั่นเป็นสิ่งที่ยอห์นได้ทำตรงนี้โดยการเขียนบันทึกเรื่องราวอันน่าทึ่งของพระเยซูพระเมสสิยาพระบุตรของพระเจ้า และนั่นคือสาระหลักของพระกิตติคุณยอห์น